อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว S H Figuarts อ่า Kamen Rider Den-O กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ โอเค เป็น สองจุดศูนย์ เวอร์ชันกล่อง iPhone นะ นี่ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่หน้ากล่องกัน ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ Sword Form กับ Gun Form นะครับ มาในกล่องเดียวนะ ที่สามารถเปลี่ยน part ได้ โอเค ด้านล่างก็เขียนว่า S H Figuarts อ่ะ ด้านข้างก็จะเป็น Masked Rider Den-O Sword Form Gun Form นะครับ อ่ะ เห็นไหมเอ่ย โอเค อีกข้างนึงก็เหมือนกันนะครับ ด้านบนก็เป็น S H Figuarts อ่ะ ข้างหลังก็จะมี Action Pose นิดหน่อยนะ เป็นสองฟอร์มนะครับ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคครับ แกะสกอตเทปออกเรียบร้อยแล้ว อ่ะตอนนี้ โอ เค เปิดออกมาก็จะมีประมาณนี้ กับหัว โอเค อันนี้ก็จะเป็นคู่มือเล็กน้อยนะครับ ในการ ใช้อุปกรณ์ต่างๆ มือแล้วก็การเปลี่ยนฟอร์มนะครับ ประมาณนี้ ของในกล่องแผงแรกสุด อ่า ก็จะเป็นตัว Den-O นะครับ โอเค แล้วก็มี Gun Form มาด้วย กับอาวุธ แล้วก็มีดาบ มีปืนนะครับ อ่า ข้างในก็จะ ส่วนด้านหลังจะมีมือมาให้นะครับ กี่คู่เอ่ย สอง สี่ หก อ่ะ เจ็ดคู่นะครับ มือมีมาให้ทั้งหมด โอเค แล้วก็มี มือแบบกำหมัดที่ติดมาในตัวด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะออกจากกล่องกันดีกว่า อ่า เอาละครับ ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ตัว Den-O นะครับ Sword Form นี่ ครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ ข้างหน้าประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่มีมาให้นะครับ เสร็จแล้วก็ เอ่อ ของที่มีมาให้ในนี้อีกก็จะเป็น หัวนะครับ นี่ อ่ะ ก็เป็นหัวของ Gun Form นะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ อ่า ตาเป็นสีม่วงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้หลบไปก่อน อ่า นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ส่วนหน้าอกนะครับเป็นส่วนหน้าอกของ Gun Form อ่า นี่ฮะ อ่ะโอเคครับอ่ะตรงจุดตรงไหล่นี้นะครับ ก็จะแยกเป็นคนละชิ้นกันนะครับ ทำให้อ่าสามารถขยับได้นะ ก็จะขยับได้ประมาณนี้อ่า นี่ครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ขยับได้แบบนี้ โอเคครับ งั้นต่อไปก็จะเป็นส่วนของหัวเข็มขัดนะครับ อ่าโอเคครับนี่ครับ หัวเข็มขัดก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ ตัวนี้
อ่ะส่วนตัวนี้ที่ที่เอ่อเอาไว้ แปลงร่างหรือเปลี่ยนฟอร์มนะ
ก็จะมีมาให้ทั้งหมดสองแบบนะครับ เป็นเหมือนตั๋วรถไฟนะครับ นี้ เหมือนตั๋วรถไฟของในเรื่องนะครับ
นี่ครับ ก็อันนึงจะเป็นแบบสติกเกอร์ติดอีกอันนึงจะเป็นพลาสติกใสอยู่ อยู่ข้างในด้วยนะครับ อ่าครับ ไม่รู้ว่า ทำไมถึงให้มาสองแบบ โอเคแล้วก็ ต่อไปเป็นส่วนเกาะที่ขานะครับที่เป็น Gun Form จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง เอาไว้เปลี่ยนได้มีมาให้ทั้งสองข้างเหมือนกัน อ่านี่ครับ แล้วก็มีดาบมาให้ครับนี่ แล้วก็ปืนฮะ อ่า แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ อ่า ต่อเป็นดาบกับปืนนะฮะที่ ปกติจะติดอยู่ที่เอวนะมีทั้งหมดสี่ชิ้น นี่ครับ อ่า โอเคอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อมามาดูมือกันนะว่ามีอะไรมั่ง โอเคมือตัวนี้ เป็นอ่าท่าประจำของโมโมทารอสนะก็คือพระเอกมาแล้ว
อ่ามีทั้งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูแค่ข้างเดียวแล้วกันนะครับ เราจะได้ไปกันไวๆนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นมืออ่าน่าจะเป็นตอนที่จับเอ่อตั๋ว นะฮะที่แปลงร่าง มีมาซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็จะมีมือแบบชูนิ้วโป้งมา นี่ฮะ มีมาให้ทั้งสองข้างเหมือนกัน
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นมือแบบจับปืนนะครับ มีมาให้ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ อ่าส่วนตัวนี้เป็นมือแบบจับดาบนะครับผม มีมาให้ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ
ส่วนตัวนี้เป็นท่า ชี้นิ้วแบบ Gun Form นะฮะเอาไว้เล่นกับ Gun Form นี่ มีมาให้สองข้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายจะเป็นแบบปล่อยตามสบายนะแบบมือธรรมดา มีมาให้สองข้างเหมือนกันครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่จุดขยับ กันเลยนะครับเดี๋ยวเราดูที่หัวกันก่อนเลย หัวอ่าก้มหน้าได้คางชิดกับเกาะได้ประมาณนี้ การเงยหน้าครับ อ่าสุดๆละได้ประมาณนี้ฮะ โอเคการหันซ้ายหันขวาก็ หันได้รอบนะฮะตัวนี้ โอเคครับ ก็มาดูที่แขน ปึ๊บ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 อ่าสามารถได้ยกได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ปึ๊บประมาณอ่าเอาลงมา ตัวนี้ก็หมุนอ่าหมุนหันหลังขึ้นได้ประมาณนี้ อ่าหมุน โอเคครับถ้าเกิดเราจะยกขึ้นก็อาจจะต้องอ้าหน่อยโอเคเพื่อที่จะหลบเกาะก็จะได้ประมาณนี้ อ่าตัวไหล่นะครับก็จะเป็นคนละชิ้นกันนี่สามารถเปิดปิดได้แอนได้ อ่าข้างในก็สามารถอ่าเยี่ยวไปหน้าหลังได้นะครับประมาณนี้ โอเคต้นแขนหมุนได้ นะ โอเคครับ โอเค แล้วก็ข้อศอกครับปึ๊บอ่าพับได้สุดๆประมาณนี้เลยพับได้เยอะมากเลย นี่ โอเค ส่วนข้อมืออ่าตัวนี้หมุนได้หมุนได้รอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะสามารถงอได้อ่า นี่ครับ ตรงนี้อ่าตรงข้อพับข้อศอกมันจะบิดได้นิดนิดนึงนิดหน่อยนะฮะ อ่านี่ครับเหมือนเป็นแบบใหม่นะเขาทำมาเป็นคนละชิ้นกัน ช่วงขาหลุดไปแล้ว ปุ๊บอ่ะคราวนี้เรามาดูที่ลำตัวกันมั่ง ลำตัวอ่าสามารถแอนตัวอันนี้แอนตัวได้สุดแล้วได้ประมาณนี้ ก้ม ก้มก็ได้นิดหนึ่งนะฮะอ่าแอนตัวกับก้มตัวได้ไม่เยอะ เอียงตัวไปทางซ้ายเอียงตัวไปทางขวาได้นะครับ โอเคหมุน ก็หมุนได้นะ โอเคครับหมุนได้อยู่ครับอ่าประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูที่ขากัน โอเคครับอ่ะ ที่ขานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าเราสามารถยกขาได้ประมาณนี้เลย โอเคครับ แล้วก็นี่อ้าขาไปด้านข้างได้ประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะทำออกมาดีเหมือนกันนะฮะซ่อนข้อต่อได้ดีมากเลย อ่า แล้วก็เขา เอา หล่นอีกแล้วครับ โอเคเหมือน part ตรงนี้ของผมจะติดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะหลุดบ่อยมากเลย
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ ที่เข่าก็งอได้ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคครับ อ่า แล้วก็ตรงข้างล่างนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนคนละชิ้นนะ ซึ่งจะทำให้บิดได้นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ อ่าโอเคครับ มาดูที่ปลายเท้ากันต่อนะ ปลายเท้าก็จะ ยืดได้นะฮะ ยืดได้ประมาณนี้ อ่า นี่ฮะ สุดแล้ว แล้วก็ดันขึ้นได้ประมาณนี้นะ โอเคครับ แล้วก็ตรงปลายเท้า อ่า ตรงปลายเท้าจะดัดได้ อ่ะ ดัดขึ้นได้ฮะ โอเค แล้วก็จะเอี้ยวเท้าไปทางซ้ายทางขวาได้นะครับ นี่ อ่า โอเคครับ อ้าขา อ่า ตัวนี้ถ้าเกิดเราอ้าขา มันจะติดตรงเข็มขัดนะครับ ตรงที่เก็บอาวุธตรงนี้ อ่า อ่า โอเค ช่วงต้นขาหลุดไปอีกแล้ว อ่า งั้นตรงที่เก็บอาวุธเราก็ดันไปข้างหลังนะครับ แบบนี้ แล้วก็ มันก็จะอ้าขาได้สุดๆประมาณนี้เลย อ่ะ ตรงนี้ก็หมุนกลับลงมานะครับ อ่า โอเคครับ ตัวนี้เท่าที่ดูก็สวยดีนะครับ จุดขยับก็โอเคเลยนะครับ น่าจะจัดท่าได้เยอะนะครับ ตัวนี้ อ่ะ แปะมันกลับคืนเข้าไปครับ อ่า เดี๋ยวต่อมาเรามาลอง อ่า เปลี่ยนฟอร์มกันดูดีกว่านะ อ่า วิธีเปลี่ยนเป็น Gun Form นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เรา น่าจะต้องถอดชิ้นส่วนหน้าอกออกก่อน มันจะถอด นี่ละปัญหาครับ คือมันจะถอดยังไงเอ่ย อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ เอ่อ แกะออกมาได้แล้วนะ ก็ เอาจริงๆแกะยากพอสมควรเลยนะครับ งัดอยู่นานเลยก็จะออกมาได้นะ กลัวหักด้วยนะฮะ ก็เลยแบบ ต้องแบบค่อยๆระวัง ค่อยๆงัดนะ นี่ แต่ แต่ตอนนี้ออกมาแล้ว ว้าว ดูเหมือนที่ท้องจะมีรอยเปื้อนด้วยนะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อ่ะ นิดนึง เสร็จแล้วคราวนี้ผมก็แกะที่หัวเข็มขัดออกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ที่ต้นขาสองข้าง แล้วตอนนี้ก็เหลือที่หัว อ่ะ ที่หัวจะเป็นแบบ อ่ะ สไลด์ออกมา คอก็หันไม่ตรงนะฮะเนี่ย โอเคครับ อ่ะ นี่ฮะ เราแกะหัวออกมาแล้ว ตอนนี้ตัวก็จะเหลืออยู่ประมาณแค่นี้ เสร็จแล้ววิธีประกอบเข้าปุ๊บ อ่ะ เราก็จะใส่หัวเข้าไปก่อน ตรงนี้จะมี สลักอยู่นะฮะ ก็ใส่เข้าไปแบบตรงๆนะฮะ ปุ๊บ อ่ะ แล้วมันก็จะลงล็อกกันพอดี โอเค เสร็จแล้วก็ โอเค ชิ้นส่วน ลำตัว ก็ประกบนะ วายไม่ตรงครับ โอเคมันก็จะต้องดันดันเข้าหน่อยนะ โอเคอ้าวไม่ ไม่ติด ประกอบยากพอสมควรเลยนะเนี่ย โอเคครับอ่ะ พอติดปุ๊บมันก็จะติดแน่นเลยครับคราวนี้ โอเคครับแล้วก็จะมีชิ้นส่วนของหัวเข็มขัด หัวเข็มขัดจะมีสี่รูให้ใส่ เรียบร้อย แล้วก็จะมีที่ต้นขานะครับ โอเคครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับกลายเป็น Gun Form เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับทั้งการ ทั้งจุดขยับแล้วก็ การเปลี่ยนฟอร์มเนาะตรงนี้น่าจะเพราะผมกดเพราะผมดันก้มหรืออะไรมากไปมั้งฮะ นี่ตรงนี้ จะเป็นรอยถลอก อ่า ตอนที่พยายามน่าจะเป็นตอนที่พยายามเปลี่ยนเกาะนั่นแหละครับ เพราะมันแกะยากมาก อ่า ทีนี้ก็เป็นอย่างนี้ประมาณนี้ นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเรา อ่าไปลอง จัดท่า pose กันดูดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปดูท่า action pose กันเลย อ่าโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับกับ อ่า Action Pose ของ Kamen Rider Den-O Sword Form และ Gun Form นะครับ ก็สำหรับผมก็โอเคนะครับ pose สนุกมาก แล้วก็จัดท่าได้สวยดีนะครับ ก็โอเคเลยนะเล่นได้หลากหลายแต่ว่า ก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเอาเอาออกมาเล่นเนี่ย คือถ้าเราจะเปลี่ยนฟอร์มเนี่ยมันค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะตรงช่วงอ่า part หน้าอกมันนะฮะ ซึ่งมันต้องออกแรงแกะนิดนึงนะมันติดแน่นพอสมควรเลย อ่าแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับงั้นก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ